ต้องถือว่าเป็นคดีใหญ่นะที่บอกแล้วว่าท่านนายกปูพรมแดงการกำจัดยาเสพติดไม่ว่าเป็นบุหรี่กัญชาสุรายาฝิ่นเนี่ยนายกบอกปราบไม่สิ้นซาก
ค่ะ อืม
และวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าทางปปส.ทางเลขาปปส.ลุยเผาทำลายยาเสพติด 23.3 ตัน
อื
ย้ำเลยว่ารัฐบาลเอาจริง
ม ค่ะ
แล้วก็พร้อมเชิญทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาเป็นสักขีพยานรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์
อืม
หมอเขาเรียกว่าหมอแรปแพนด้าเคยได้ยินไหม
อ่ารู้จักรู้จัก
มาเป็นพยานมาไลฟ์สดมาถ่ายทอดเลยว่ารัฐบาลทำจริงเผาจริงทำลายจริงไม่ใช่ว่าเอามากองกันให้เห็น23ตันแต่ว่าเผาจริงๆแค่ตัน2ตันไม่ใช่
อ่า อ่า แต่หน้าหมอแลบนี่ดูจะเมาอยู่
อันนี้
ต้องไปดูว่าวันนี้ขอบตาเป็นยังไงเออ
พี่
หมอแลบดูเป็นผู้เสพ <laughs> ใช่ไหมดูไม่เหมือนเป็นพยานนะไปในงานเนี่ยเออ
แต่เป็นยังไงวันนี้หมอแลบจะขอบตาดำหรือเปล่าไหนลองไปดูกันสิครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ฮะไหนหมอแลบอยู่ไหน
นั่นไงเสื้อเลือกเสื้อลายตารางนั่นไงดูชุดสิ
ขอบตาดำไหม มีขอบตาดำไหมดูที่วันนี้เนี่ยขอบตาดำไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวต้องซูมใกล้ๆเดี๋ยวค่อยซูม
ซูมใกล้ๆนะ ไม่ตาดำ
วันนี้ไม่ดำ
ไม่ดำวันนี้มาไม่ใช่ผู้เสพ
วันนี้ปรับปรุงพฤตินิสัยแล้ว นะ
บำบัดมาแล้วเปล่า
เอาบำบัดเรียบร้อย ค่ะ
อ้าวเมื่อวันนี้ครับวันที่8สิงหานะครับพลตำรวจโทภานุรัตน์รักบุญนะฮะเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับเลขาธิการปปสเนี่ยแหละฮะเป็นประธานทำลายยาเสพติดของกลางนะฮะที่สำนักงานปปสเนี่ยได้จับกุมได้ควบคุมมาโอ้โห ดูข้างหลังพี่แอน
อืมเป็นกระสอบเป็นตั้งตั้ง
โอ้ เป็นตั้งเป็นกองพเนินเทินทึกเลยฮะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกวันนี้ครับทางด้านปปสเนี่ยไม่ได้มาแค่เพียงหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานราชการอย่างเดียวยังเชิญอินฟลูนะครับ
ค่ะ อืม
หลากหลายช่องหลากหลายสถานีนะครับเช่นหมอแลบแพนด้านี่ฮะเจ้าของเพจหมอแลบแพนด้าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับแล้วก็โอป้าทัสซี่นะที่โอป้าเห็นไหมฮะเห็นเสื้อแบบน้ำเงินแดงๆนะ
ค่ะ นี่ ค่ะ น่ะน้องเสื้อเชิ้ต
นี่แหละโอป้าทัสซี่แล้วก็บุฟเฟ่ชาแนลเอ้าบุฟเฟ่ชาแนลนี่มันเป็นเพจตลกตลกแม่เหรอเพจฮาฮา
อืม
Japan น่ะ Japan บุฟเฟ่อะไรเงี้ยเนี่ยก็มานะครับและร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับที่บริษัทอัคคีประการจำกัดนะครับซึ่งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
อืม
ซึ่งพลตำรวจโทภานุรัตน์ได้กล่าวต่อไปว่าขั้นตอนการตรวจสอบพิสูจน์ยาเสพติดของกลางในครั้งนี้สำนักงานปปส.ได้เชิญรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้แทนคณะกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดในสภาผู้แทนราษฎรนักวิชาการและอินฟลูเอนเซอร์พร้อมสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานการเผาทำลายยาเสพติดในทุกขั้นตอนเพื่อเป็นตัวแทนนะฮะของประชาชน ในการสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจสร้างความรับรู้ในวงกว้างฮะถึงการดำเนินการต่อยาเสพติดของกลางณขณะนี้ซึ่งต้องบอกว่าทางรัฐบาลเอาจริงนะครับและยาเสพติดของกลางเนี่ยที่เอามาเนี่ยถือว่ามหาศาล 23.3 ตันเนี่ยถือว่ามหาศาลและยังมียาเสพติดของกลางรวมทั้งหมดอีก
ค่ะ
344.49 ตันนะ
อืม
และคดีเกี่ยวกับยาเสพติดก็ยังมีอีก 878,195 คดีเฉพาะยาบ้าเฉพาะยาเสพติดรวมนะครับและถ้าเป็นยาบ้าเนี่ย
ค่ะ
2,000 กว่าล้านเม็ด
โอ้โฮค่ะค่ะ
ในคดีนี้ด้วย ถือว่าเป็น โบแดงเลยนะในการทำลายกว่า30
ค่ะ
กว่าตันเนี่ย
ค่ะเยอะมาก
เยอะมากโอ้โหเป็นไงฮะซึ่งต้องบอกว่าข่าวนี้ก็ถือว่ารัฐบาล
ค่ะ อืม
ก็ถือว่า ขยับขยายเขาเรียกว่าถือว่าเป็นการอัปเดตนะในเรื่องของยาเสพติดนะครับ
อืม ค่ะ อืมคือมาเผาตรงนี้ดีนะเพราะอะไรรู้เปล่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการมลพิษต่างๆ
ครับ ฮะ
คือสมัยก่อนพี่โบ้จำได้ไหมว่าเวลาเผายาเสพติดเนี่ยก็เผากลางทุ่งนี่แหละ
ใช่
โอ้โฮคนนักข่าวนี่เมายานะเพราะว่า ลมควันกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยกลางแจ้งเนี่ยแต่ตอนนี้เรามีเทคนิคเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะคะข้าวของต่างๆก็มีสักขีพยานเนาะไม่ต้องกลัวว่าของมันจะหายเจ้าหน้าที่แอบแงบเหน็บไปหรือเปล่านะไม่มีนะจัดการเรียบร้อยกลิ่นก็ไม่รบกวน
ฮะ อ๋อ ครับ ฮะ ใช่ ใช่ ฮะ อันนี้โปร่งใส โปร่งใสทำลายจริงนะครับ